เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้ดาโคต้ามีเรื่องอะไร จะมาบ่นให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ รู้ไหมว่าดาโคต้าเกลียดอะไร ดาโคต้าเกลียดทุกอย่างครับในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่ดาโคต้าชอบเลยยกเว้นผัดไทย ไม่นะครับ ก็ดาโคต้าแค่อยากจะมาบ่นเพราะว่า นั่งคิดไปคนเดียวหรือว่านั่ง บ่นกับตัวเองมันจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าบ่นให้ท่านผู้ชมได้มาชมกันและขำเฮฮากันมันจะทำให้ดาโคต้ารู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ดาโคต้าก็จะมาบ่นเรื่อง เตือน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  เรื่องอะไรวะ โอเค ดาโคต้าคิดว่าหลายๆคนเคยเจอเรื่องนี้มาแล้วในชีวิต การโดนเก็บเงินเพื่อเข้าห้องหรือเข้ารุ่น ที่จะมีเพื่อนของเราที่อยู่ในห้องเดียวกันหรือรุ่นเดียวกันของสถานศึกษามาเก็บตังของเราเพื่อเอาไปทำกิจกรรม ซึ่งบางครั้งเขาจะเก็บตังค์นี้ทีละนิดทีละน้อยหรือไม่บางครั้งเขาจะเก็บเป็นก้อนใหญ่เลยดาโคต้าแค่อยากจะมาบ่นเพราะว่าดาโคต้าเพิ่งโดนทวงมานะครับวันนี้และเมื่อวานและวันก่อนหน้านั้นเพราะดาโคต้ายังไม่ได้จ่าย600 บาทต่อเดือนที่ต้องจ่ายกับ คนในห้องเพื่อเอาไปทำเป็นเงินรุ่น ซึ่งเอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของรุ่น ซื้อเสื้ออะไรมั่งกิจกรรมอย่างนี้มั่งแต่ปัญหาคือดาโคต้าไม่มีตังค์600 บาทที่จะสามารถเอาไปให้ได้ และดาโคต้าก็โดนบ่น มาเยอะมาก ก็ แค่อาจจะมาบ่นว่ามึงจะบ่นทำเหี้ยอะไร ถ้ากูมีตังค์กูให้มึงไปแล้วจริงๆคือกูไม่มีให้กูทำยังไง จะให้กูทำยังไงจะให้กูไปถอนเงินที่กูไม่มีออกมาจากธนาคารที่กูไม่มีตังค์อยู่ในนั้นใช่ไหมจะให้ออกมาติดลบใช่ปะโอเคได้ เลย <laughs> ได้เลยกูจะทำให้มันได้นะโอเคกูจะต้องไปถอนเงินออกมาจากธนาคารที่ไม่มีสตังค์สักบาทโอเคเข้าใจไหมว่ากูช็อตอยู่ตอนนี้ไม่ได้ไปทำงานมานานมากโอเค แค้น มากๆแล้วมีการมาบ่นเพราะว่าเห็นดาโคต้านั่งกิน Starbucks ใช่ไหม ไม่มี ถึงคนที่ทวงตังค์ดาโคต้านะครับไม่รู้จัก Starbucks gift card หรอ บัตรกำนัน บัตรของขวัญที่เขาให้กันเมื่อต้องการให้ของขวัญเพื่อนดาโคต้าเนี่ยได้โอ้โหอันนี้มันจะพังแล้วเนี่ยดาโคต้าเนี่ยได้บัตร gift card Starbucks เยอะมากมีตังการใช้ Starbucks เยอะมากโอเคและตังนั้นมันไม่สามารถเอามาใช้เป็นเงินสดได้ถ้าดาโคต้าเอาออกมาใช้เป็นเงินสดได้ทำไปแล้วครับ ก็ แค่นี้แหละแค่อยากบ่นเฉยๆ หวังว่าท่านผู้ชมกำลังมีความสุขมากนะครับ dakota ไม่ได้ลงวิดีโออะไรสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง midterms ฮิฮิฮิ ซึ่ง dakota จะต้องตั้งใจอ่านหนังสือ ซึ่ง dakota ยังไม่ได้ทำเลยสักนิดหนึ่งก็ ถึงจะสอบแค่ 3 วิชานะครับ dakota ก็ยังต้องตั้งใจ เพราะว่า 3 วิชานั้นมันสามารถตัดสินใจอนาคตของ dakota ได้เมื่อหลังจากสอบแล้วมันอาจจะได้ดีหรือไม่ดี ไม่เอาไม่เอาดีเอา A เลยเอา A บวกให้ได้ โอเค ซึ่งมันดูอาจจะดูทำไปไม่ได้แต่ว่า dakota ก็จะพยายามนะครับ ทุกคนมาอวยพรให้ dakota ด้วยนะครับ ให้สอบผ่านนะครับ ใครที่กำลังสอบ Midterm อยู่ตอนนี้ก็ขอให้สอบได้ขอให้โชคดีกับการสอบนะครับ และอย่าทุจริตกับการสอบนอกจากจะทุจริตและให้เขาจับไม่ได้นะครับ ก็ หมดแล้วแหละกับการบ่นแค่นี้คืออยากระบายออกมาเฉยๆเพราะว่านั่งแบบอุ้ยหมั่นไส้อยู่คนเดียวมันก็คงไม่ได้เท่าไหร่ มันคงไม่ดีเพราะเดี๋ยวมันจะ ระเบิดออกมา และตอนนี้ฝนตกเมื่อกี้เพิ่งไฟดับนะครับกำลังจะทำวิดีโอเลยแล้วไฟดับก็เหี้ยเลยครับ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ฝนตกมากแล้วแบบน้ำจะท่วมสึนามิจะมา โลกจะกลายเป็นน้ำโอเค bye ลืมจุ๊บอะ bye <laughs>